Wakehurst Parkway เป็นถนนที่ขึ้นชื่อทั้งในเรื่องความสวยงาม และความน่าขนลุกในเวลาเดียวกัน เส้นทางนี้ตั้งอยู่ในย่านชายขอบตอนเหนือของนครซิดนีย์ ประเทศออสเตรเลีย เชื่อมต่อพื้นที่สำคัญหลายแห่ง ไม่ว่าจะเป็น นาราบีน น้ำตกออกซอส ป่าเฟรนช์ฟอเรสต์ และนอร์ทบันกูลา ตัวถนนทอดยาวผ่านแนวป่าที่ร่มครึ้ม บางช่วง สองข้างทางมีเพียงต้นไม้สูงใหญ่บังสายตา จนทำให้ผู้ที่ขับรถคนเดียวในยามค่ำคืน มักบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า เส้นทางนี้ให้บรรยากาศวังเวงอย่างบอกไม่ถูก แม้ Wakehurst Parkway จะเป็นถนนสายหลักที่ผู้คนใช้กันอยู่ทุกวัน แต่สิ่งที่ทำให้ที่นี่มีชื่อเสียงไม่แพ้ความสะดวกสบายของเส้นทาง ก็คือตำนานลี้ลับ และเรื่องเล่าขนหัวลุกที่ถูกเล่ากันต่อกันมาเป็นเวลาหลายสิบปี โดยหนึ่งในตำนานที่ดังที่สุดก็คือ เคลลี่ วิญญาณหญิงสาวปริศนาที่มักถูกพบเห็นบ่อยครั้งในเส้นทางนี้ ผู้คนเล่าตรงกันว่า เคลลี่มักปรากฏตัวในชุดสีขาว บางคนว่าเธอดูคล้ายแม่ชี ขณะที่บางคนบอกว่าเหมือนนางพยาบาลในสมัยก่อน แต่ไม่ว่าเธอจะเป็นใคร ก็ยังไม่มีใครหาหลักฐานยืนยันได้ว่าเธอเคยมีตัวตนจริงหรือไม่ และที่สำคัญคือ ไม่มีใครรู้เลยว่าทำไมผู้คนถึงเรียกเธอว่าเคลลี่ เรื่องเล่ามีหลายรูปแบบ บางก็ว่าเธอจะปรากฏตัวขึ้นยืนอยู่ข้างถนน แล้วหายวับไป บางเล่าว่าเธอนั่งอยู่เบาะหลังของรถ ก่อนจะเลือนหายไปต่อหน้าต่อตาเมื่อถึงโรงพยาบาลที่เธออ้างว่าต้องการไป บางครั้งเธอปรากฏในสภาพเลือดอาบตัว คล้ายกับกำลังขอความช่วยเหลือจากผู้ผ่านทาง และนั่นทำให้หลายคนที่บังเอิญเจอถึงกับช็อก หรือขับรถหนีด้วยความกลัวสุดขีด นอกจากเรื่องเล่าเกี่ยวกับเคลลี่ ถนนสายนี้ยังมีรายงานประสบการณ์เหนือธรรมชาติอีกมากมาย หลายคนเล่าว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในรถมักเกิดความผิดปกติแบบไม่มีเหตุผล เช่น วิทยุดับสนิท ไฟกระพริบหรือที่ปัดน้ำฝนกลับทำงานเองโดยไม่ได้เปิด บางคนสัมผัสถึงอากาศที่เย็นจัดขึ้นมาแบบกระทันหัน ทั้งที่อุณหภูมิข้างนอกไม่ได้ต่ำขนาดนั้น หรือบางทีก็ได้ยินเสียงกรีดร้องโหยหวนในยามค่ำคืน ซึ่งไม่มีทางรู้แน่ชัดว่ามาจากไหน สิ่งที่ทำให้ถนนเวคเฮิร์สท์ ปาร์คเวย์ถูกขนานนามว่าถนนอาถรรพ์ไม่ได้มีแค่ตำนานผีเท่านั้น แต่ยังมีประวัติอาชญากรรมอันโหดเหี้ยมที่เกิดขึ้นจริงด้วย ในปีคศหนึ่งเก้าเก้าสี่ มีเหตุฆาตกรรมสะเทือนขวัญเกิดขึ้นบนเส้นทางนี้ เมื่อริชาร์ด วิลเลียม เลโอนาร์ด ใช้ธนูยิงใส่สตีเฟน เดมซีย์จนเสียชีวิต หลังจากนั้นเขาได้ทำการชำแหละศพอย่างโหดเหี้ยม แล้วนำชิ้นส่วนไปเก็บในช่องแช่แข็ง เหตุการณ์นี้ยิ่งตอกย้ำความหลอน และบรรยากาศวังเวงของถนนสายนี้ยิ่งขึ้น ต่อมาเลโอนาร์ดและแฟนสาวยังได้ก่อคดีฆาตกรรมคนขับแท็กซี่อีกหนึ่งราย ทำให้ท้ายที่สุดเขาถูกจับกุม และถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิตในข้อหาฆาตกรรมสองคดี เมื่อรวมเรื่องเล่าผี วิญญาณปริศนาและคดีฆาตกรรมอันโหดเหี้ยม ถนนเวคเฮิร์สท์ ปาร์คเวย์จึงกลายเป็นหนึ่งในสถานที่ที่ทั้งน่ากลัว และน่าสนใจสำหรับผู้ที่หลงใหลในเรื่องลี้ลับ หลายคนยังเลือกที่จะหลีกเลี่ยงการขับรถผ่านเส้นทางนี้ในตอนกลางคืน เพราะไม่อยากเผชิญกับบรรยากาศอันกดดัน หรือกลายเป็นผู้พบเจอสิ่งที่เกินกว่ามนุษย์จะอธิบายได้ หากมองในอีกมุมหนึ่ง เรื่องเล่าเหล่านี้ก็สะท้อนถึงธรรมชาติของความเชื่อและความกลัวของผู้คน เวลาเราต้องขับรถคนเดียวในความมืด ผ่านถนนที่รายล้อมด้วยป่าทึบ เพียงแค่เสียงลมพัดหรือความเงียบผิดปกติ ก็อาจทำให้จิตใจเล่นตลกกับเราได้ และนั่นอาจเป็นต้นกำเนิดของตำนานที่ถูกเล่าขานไม่รู้จบ แม้จะไม่มีหลักฐานพิสูจน์ชัดเจนว่าเคลลี่มีอยู่จริง แต่เรื่องเล่าเหล่านี้ก็ทำให้ Wakehurst Parkway เป็นมากกว่าถนนธรรมดาธรรมดา เพราะมันเต็มไปด้วยความลึกลับที่ดึงดูดทั้งนักล่าผี นักท่องเที่ยวที่ชอบความท้าทาย และแม้แต่คนท้องถิ่นเองที่ยังคงเล่าต่อกันไม่รู้จบ Wakehurst Parkway เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของความหลอน ที่ผสมผสานทั้งเรื่องจริงและเรื่องเล่าเข้าด้วยกัน แม้เราจะไม่สามารถยืนยันได้ว่าวิญญาณที่เล่าขานนั้นมีอยู่จริงหรือไม่ แต่โศกนาฏกรรมที่เคยเกิดขึ้นบนถนนเส้นนี้ก็เพียงพอจะทำให้หลายคน รู้สึกขนลุกทุกครั้งที่ต้องขับรถผ่าน โดยเฉพาะในยามค่ำคืนที่ถนนมืดสนิทและเงียบสงัด ความรู้สึกหวาดระแวงอาจเป็นสิ่งที่ทำให้ตำนานยังคงอยู่ต่อไปไม่สิ้นสุดก็เป็นได้